พุทธังชีวิตังเม
ปูเชมิ
ธัมมังชีวิตังเม
ปูเชมิ
สังฆังชีวิตังเม
ปูเชมิ
พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูปัชฌาอาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาปรามาจาริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานังกาโลมิ ธัมมังอาราธนานังกาโรมิ สังฆังอาราธนานังกาโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย โยโทโส โมหะจิตเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต มายากามทาเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโส โม หะจิตเต นาธัมมัสมิงปาปะกะโต มายากมัทธเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินาสันตุ โยโทโสโมหจิตเต นาสังฆสมิงปาปะกะโต มายากมัทธเม กาตังโทสังสัพพปาปังวินาสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา คีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธปูชาธัมมปูชาสังฆปูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย ยามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมาเท รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลิจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธ มโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆบูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานัง วาลังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุลโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเช มิ ขอน้อมบารมีพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิองค์ปฐมองค์ปัจจุบันและองค์อนาคต ที่มีบารมีรวมหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตามั่น ขอหลวงปู่ดู่เมตตารวมกำลังทั้งหมดทั้งมวล มายังพระแก้วมรกตพระ สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานัน จายังภารัง อาราหันตานันจ เต เช นะ ราคังบันทามิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา อาลาป ตาปัจเจกานัน จายังภารัง อาราหันตานันจะ เต เช นะราคังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจ กา นัน จายัง ภารัง อาราหันตา นัน จ เต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆัง อธิฐา มิ